ก็จะพาไปดูข้าวควายนะจ้า
ดูเขาควายในน้ำ
จ้าจ้า
เขาควายอยู่ในน้ำเนี่ยนะ
จ้า
เอ้า พาไปดูเขาควายในน้ำก็ต้องทอดกางเกงอะสิเอาถึงเลยเหรอนี่ไม่ต้องทอดเลยมันอยู่ในน้ำได้ไงเนี่ย
จ้านี่จ้า
นี่มันต้นไม้ ต้นไม้ชัดๆเลยเขาควาย
เนี่ยจ้ะเนี่ย เข้าเย่งเข้าควายนะจ้ะ
อ้า วนี่เองเจ้าทุยอยู่ไหนเจ้าทุยอยู่นี่นี่คือเขาควายต้นกระจับนั่นเอง
จ้า
นี่คือต้นกระจับผมขอเด็ดได้ไหม
จ้า ได้จ้ะ
อย่างเงี้ยที่เขาเอาไปต้มกินอย่างเงี้ยนะ
ใช่จ้ะ
นี่ต้นกระจับเขาควายคือนะจิมทำอาชีพปลูกกระจับขาย
ใช่จ้ะ
เดี๋ยวนี้ทำท้องตลาดในโลเท่าไหร่ที่เขาต้มขายอะ
ประมาณ50 บาทนะจ๊ะ
โล50
จ้ะ
ปลูกกระจับเขาควายเป็นอาชีพนี้รายได้หลักอะไรอะ
ก็ เป็นหลักแสนนะจ๊ะ
หลักแสน
จ้ะ
วันนี้สอนได้ไหมครับ
ได้จ้ะ
เอิร์ธสดชื่นครับซีรีส์สุพรรณบุรีครับจะสอนวิธีการปลูกต้นกระจับเขาควาย สร้างรายได้หลักแสนขั้นตอนแรกเลยครับ
จ้ะ
คือนี่คือแบบดกๆเลยอะ
จ้ะ
เนี่ยต้นหนึ่งนี่คือแบบมันได้กี่เต็มที่มันได้กี่เขาเรียกเป็นอะไรเป็นตัวเหรอ
จ้ะ
ได้กี่ตัวครับ
ก็6-7 ตัวนะจ๊ะ
6-7 ตัว
จ้ะ
เนี่ยแล้วมันเป็นสีมันไม่เห็นดำเลยอ่ะ
ก็ยังไม่ได้ต้มนะจ๊ะต้องต้มก่อน
ต้องต้มเนี่ยแล้วเราดูยังไงว่ามันแก่มันอ่อนอย่างเงี้ยครับ
เราต้องบีบจ้ะต้องบีบเข้ามัน
บีบยังไงเอาบีบให้เขาดูหน่อย
เนี่ยบีบเข้านะจะถ้าแข็ง
อุ้ยดังป๊อกเลยนี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้
บีบอะไรครับ
บีบเข้ามันเนี่ยบีบเข้าถ้าเกิดแข็งก็คือแก่
บีบขาว ถ้ามันแข็งแก่เลย
ใช่
อันนี้แก่แล้วแข็ง
นั่นคือพร้อมที่จะเก็บค่ายได้
อันนี้ก็แข็ง เนี่ยอันนี้อ่อนๆอย่างเงี้ยคือไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยดูดิ
ใช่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 ถ้าบีบนึบๆนี้
เนี่ย
คือยังอ่อนอยู่ยังค่ายไม่ได้จ้ะ
โอ้ แล้วผลผลิตต่อ1ไร่อย่างเงี้ยได้เท่าไหร่ขั้นตอนแรกก็ลงไปเลย
ก็คือเราต้องดึงยอดอ่อนนี้ดึงยอดอ่อน
หนึ่งยอดอ่อนก็เอาต้นที่เป็นอ่อนๆมาต้นอย่างเงี้ยที่เอาไปขายเป็นพันอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
แล้วพอเราได้พันมาทำไงต่อครับ
เราก็นำไปจิ้มลง
จิ้มลง ง่ายๆอย่างนี้เลย ขั้นตอนแรกคือเราเอายอดอ่อนลงไปดำเลยใช่ไหมเอายอดอ่อนลงไปดำแต่ตอนนี้ผมอยากรู้วิธีการเตรียมบ่อก่อนดำทำยังไงบ้าง
อืม ใช่ ก็คือเอารถไถ มาย้ำ
รถไถมาย่ำเหมือนเราทำนาหรือใช้ที่นาเก่า
ใช่ ก็ที่นาก็ได้
พูดง่ายๆเปลี่ยนนาเก่า
ใช่
มาเป็นปลูกกระจับ
คือถ้าเป็นพื้นที่แข็งเราก็จะใช้รถไถนะปั่นก่อน
ปั่น
ใช่ปั่นให้ เหมือนว่าปั่น ให้ดินนะฟูขึ้นมา
ให้มันดินฟู
ใช่แล้วต่อจากนั้นก็ใช้รถไถนะเลยย้ำอีกทีนึง
ย้ำอีกหนึ่งครั้ง
ใช้ก็เหมือนกับทำเทือกเติมน้ำได้เลยจ้ะ
น้ำลึกประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณเลยพวกเข้าน้อยๆก็ได้จ้ะประมาณ
เนี่ยประมาณเลยหัวเข่า
ใช่
ปึ้งใส่ลงไปคือพูดง่ายน้ำไม่ต้องลึกต้องดำห่างกันกี่เท่าไหร่ครับ
ประมาณ2 เมตรแต่ใช้2ต้นคู่
คุณ ทำไมต้องสองต้น
ป้องกันเพื่อห้อยกินไปมั้งอะไรอย่างเงี้ยห้อยเชอรี่ใช่เพื่อมันพาดไงเพื่อว่าเรากำจัดห้อยไม่หมดอย่างเงี้ย
ห้อยกิน เผื่อพลาด สองต้นกันพลาด
ก็มันก็จะแตก
แตก
แขนงออกไปแตกแขนงออกไปคือว่าเราก็ต้องใช้ปุ๋ยช่วยสูตร15หรือ16ก็ได้เราก็ไปใส่ทิ้งช่วงที่เป็นตัวเล็กๆใส่เพื่อช่วยให้มีน้ำหนัก
ก็จะมัน ให้มันมีน้ำหนัก
ใช้ให้ตัวนั้นมีน้ำหนักเก็บค่ายก็จะได้น้ำหนัก
ทำไม
ปุ๋ยนี่จะช่วยเล้งแป้งให้มีน้ำหนัก
อ๋อ ระยะเวลาที่มันจะแตกจนเก็บเกี่ยวอ่ะ นานเท่าไหร่
นะก็เป็นประมาณ5 เดือนนะจ๊ะ
5 เดือนเก็บเกี่ยวได้
จ้ะ
ได้เป็นตันไหม
ได้จ้ะ
ได้เป็นตันเลย
จ้ะเราต้องใช้กระมังลงไปเก็บในนานั้นเลย เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเขายังออกมาได้อีกลุ้นซ่องเก็บได้อีกครั้งหนึ่ง
ก็คือว่า เราไม่ต้องดึงต้นใช่ไหม
ไม่ต้องแค่ยกขึ้นแล้วก็เด็ดเราก็จะเลือกแต่ตัวแก่ๆ
มองเอา แล้วก็ไปบีบเอา
ใช่
ว่าอันไหนมันแก่
จ้ะ
แล้วก็หักแล้วหักตรงไหน
นี่อย่างนี้
ดักไปเลยปึ๊บให้ตรงนี้อยู่ไว้เอามาแค่ตรงนี้พอ
นี่เปาะ จ้ะ ใช่ใช่
ก็
พอตัวแก่เขาจะหักง่ายจะหักดังเปาะแต่ถ้าเป็นตัวอ่อนจะไม่ดังจะเหนียวนืด
เนี่ยก็หลังจาก5 เดือนทุกครึ่งเดือนเก็บได้
เพราะว่าเขาจะมีน้องเข้ามาออกมาอีกไงเขาจะมีตัวอ่อนที่ออกมาเรื่อยๆไง
น้อง นี่ไง ก็จะมีน้องอยู่
จ้ะ
เนี่ย นี่
เขาจะมีน้องคือว่าลุ้นล่างเราก็จะเก็บน้องเขาเนี้ยถ้าต้นเขาสมบูรณ์ดี
มีน้อง รุ่นหลังอ๋อ
ก็จะดก
วันนี้ได้ความรู้เต็มๆนะครับแต่ก่อนกลับเนี่ยไม่ได้เลยว่าถ้าจะไม่ได้กินน่ะไปกินเลยดีกว่า
จ้าได้จ้ะ <laughs> ได้จ้ะ
<laughs> เดี๋ยวไปดูเพราะเขาเอานิยมมาไปต้มนะ
จ้า
แล้วตลาดมันดีไหมตอนนี้ขายทะ
ดีจ้าดีเพราะว่ามีแม่ค้ารับ มีแม่ค้าไล่เจ้าเลยที่มารับถึงบ่อเลยไม่พอค่ายอะจ้ะ
ไม่พอขาย
จ้ะ
คือเปลี่ยนจากนามาเป็นทำกระจับแล้วมันเจอช่องทางเอิร์ธสดชื่นอยู่ที่สุพรรณนะครับอยากให้กำลังใจเอิร์ธนะครับโดยการง่ายๆมากเลยบอกว่าความรู้สึกต่อคลิปนี้บอกความรู้สึกต่อเอิร์ธแล้วบอกด้วยเป็น
ใช่จ้ะ ใช่
FC เอิร์ธจากจังหวัดอะไรนะครับเดี๋ยวเอิร์ธจะไปกินไปแล้วไปครับ <laughs> นี่มาครับเห็นไหมอันนี้คือแบบดิบๆแล้วอันนี้คือแบบต้ม
จ้ะ จ้ะ
เห็นไหม
ต้มแล้วคือตัวจะดำนะจ้ะ
ต้มแล้วมันก็ตัวดำเลย
ใช่จ้ะ
เนี่ยแล้วก็มีแบบนี้แกะขายด้วย
ใช่จ้ะ
แกะขายอย่างเงี้ยโลเท่าไหร่ถ้าแกะแล้วอะ
150จ้ะ
แบบราคาปลีกใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ราคาปลีกเนี่ย150 บาทแล้วเนี่ยคนนี้คือใครคุณมาสวัสดีครับ
คือแกะกระจับเก่งอะจ้ะ
แกะกระจับเก่ง
ก็คือเราก็ ปาดไปตรงตูดนี้
อ๋อผมไม่ทำแล้วอันตราย
เตี้ยวบางคนก็เตี้ยวไง
รู้เลยเซี่ยวเลยแหละ
ผมก็เหมือนกำมือเข้าไปแล้ว
จ้ะ
โอ้ยไม่เอาแล้วครับไม่วัดหรอกคุณหรอกครับ
ก็ บิด
เสร็จแล้วป๊อกหนึ่ง
บิดขึ้นใช่ ถ้าตัวมันไม่แข็งมากก็คือเราก็
แล้วเราเอาไปต้มขายต่อ
ต้องไปต้มกับขี้เถ้า
ขี้เถ้าคือ
ขี้เถ้าที่เราหุงข้าวเนี่ยจ้ะ
ทำไมต้องต้มกับขี้เถ้าอ่ะ
เพื่อจะป้อนเอาผิวออกเพราะตรงเนี้ยเขาจะมีผิวพอมาต้มสุกแล้วนะเขาจะเลื่อง ซึ่งมันข้ม
อ๋อ
ยังกินไม่อร่อย
อย่างเงี้ยคือไปต้มกับขี้เถ้าแล้ว
ใช่
แล้วก็ต้องมาลอกออกอีกทีนึง
ใช่
อุ้ยแล้วขายแค่โล150นี่คือเหมือนว่าถูกเลยนะเพราะกว่าจะได้
ใช่ถูก
ต้ม ใช้ขี้เถ้าต้มลงไปในหม้อเลยหรือว่าไง
ใช่จ้ะใช้ขี้เถ้าต้มลงไปในหม้อเลย
เพื่อให้มันตรงนี้ลอก
เพื่อให้ผิวร้อนออก
อ๋อ
ค่ะแล้วต้องไปป้อนเอาผิวนี้ออกก่อน
นี่ไง อันนี้คือต้มเสร็จแล้ว
ใช่จ้ะ
ใช่ไหมพอต้มเสร็จแล้วเนี่ยดู
ใช่จ้ะ
I love you เลยไหมตอนแรกเป็นกระจับแต่ตอนนี้เป็นรูปหัวใจแล้วอะ
ใช่จ้ะ จ้ะ
นี่ไม่ใช่จับธรรมดาจับใจนะฮ่าเนี่ย
ทำเป็นแกงบวช
อ๋ออันนี้เอาไปทำเป็นกะทิ
แกงบวชกระจับใช่หรือว่าจะต้มน้ำตาล
กระจับต้มน้ำตาล
เป็นกระจับน้ำเชื่อมใช่
อุ้ยน่ากินอ่ะ อร่อยเหรอ เขาเก่งอ่ะ สุพรรณบุรีลงท้องแล้วครับ อร่อยมากสุดยอด สุดทื่น <laughs> มันมีความมัน แล้วเขาไปต้มกับเกลือใช่ไหม
นู่เอาปืนมาสิลูกปืนมา
เค็มๆมันๆอร่อย
ปืนมา
อันนี้คือแบบต้มทั้งฝักผมจะลองแบบว่าที่เขาแกะ
แกงบวช ใช่
ที่เขาจะซื้อไปทำแกงบวชเอาไปทำต้มกะทิต้มอะไรเงี้ยนะ
ใช่จ้ะ
เป็นยังไงคุณลองดู ลงท้องครับก็จับ ผมกลับชอบแบบเนี้ยมันเห็น
จ้ะ เดี๋ยวลองแกงบวชอีกอย่างนึง
เหมือนแห้วอ่ะ เหมือนแห้วใช่ไหม
ใช่จ้ะ
รสชาติมันจะเหมือนแห้วเลยมันนุ่มมันนุ่มกว่าเหมือนแห้วมันมันกว่ามันมีความหวาน
จะกินมัน
ถ้าชอบผมชอบแบบนี้ เฮ้ยน่ะคือเลย ผมเอานี้หมดเลยกลับได้ไหมครับ
ได้จ้ะ
เอาทางบ้านแตกตื่นแล้วนะครับตื่นตื่น
แกงบวชก็คือขั้นตอนก็คือใส่กะทิลงไป
ใส่กะทิลงใน
ใช่
หม้อแล้วไงต่อครับ
ใช่จ้ะแล้วก็ใส่เกลือ
ใส่เกลือลงไป
เกลือป่นน้อยนึงจ้ะ
เพิ่มบนหน่อยนึงนะ
จ้ะเพื่อให้หวานออกเค็มแหลมๆหน่อยๆ
ปลาแรมปลาแรมปลาแรม
จ้ะแล้วก็ใส่ใบเตยจ้ะ
ใส่ใบเตย
จ้ะ เท่านี้ก็คือทำส่งไม่ทัน
คือวันนี้
บอกตรงๆว่าทำส่งไม่ทัน
เขาไม่บอกวิธีการซื้อนะครับ ถ่ายเสร็จมีการไม่บอกวิธีการซื้อสดชื่นนะครับอยู่สุพรรณบุรีซีรีส์สุพรรณบุรีอันนี้ผมตั้งใจจะมาถ่าย ตัวกระจับอย่างเดียวเลยแล้วก็ไม่ได้แบบว่านัดอะไรกันเลยวันนี้รู้ตัวก็เข้ามาเลยไม่น่าเชื่อว่าทำอันนี้ให้เอิร์ธกิน
ใช่จ้ะ คือเมื่อมาถึงแล้วก็อยากให้ชิมของอร่อยอร่อยของสุพรรณนะจ๊ะ
นี่ มาถึงแล้วต้องได้กิน
ใช่จ้ะ
ถ้าไม่กินถือว่ามาไม่ถึง
ใช่
มายืนดูนะครับที่สุพรรณนะครับจากที่วันปกติแถวนี้จะเงียบๆนะครับวันนี้มากันเยอะมากเดี๋ยวจะถ่ายมาทางนี้ก็มีกลุ่มสาววัยรุ่นนะครับแล้วเอาไปลง TikTok ให้เขาหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีพี่เก๋ด้วยที่วันนี้เป็นคนพาเอิร์ธมานะดูได้พี่เก๋หน่อย เป็นคนพาเอิร์ธมาที่ตรงนี้
เดี๋ยวจะเอาอ่อนๆเนาะเอาอ่อนๆมาแกะให้พี่เขากินลูกตัวอ่อน
เฮ้ย
แกะกิน ถ้าตัวแก่คือจะมัน
ดิบกินเหมือนมันแก้ว
ใช่แต่ถ้าเป็นตัวอ่อนจะออกหวาน
กินแล้วมันจะปิด
ไม่หรอกไม่ทองขึ้น
กินแล้วบอกจะปิด แปลกนะ อ่อนๆรสชาติเหมือนมันแก้ว
ใช่
แก่ๆรสชาติเหมือนแห้ว
มันแห้ว
กรอบหวานกว่าด้วยอ่ะอ่อนอ่ะ เด็ดขอบคุณครับ กินดิบเด็ดเลยอ่ะ เอา ตากล้องกินครับ อยากเอาอ่อนๆให้นี่มันเริ่มแก่แล้ว กินอ่อนแล้วเป็นไงตากล้องรสชาติเหมือนอะไร เหมือนมันแก้ว อร่อยอร่อยอันนี้กินสุกครับ ผู้ใหญ่บ้านเอาแล้วเริ่มมาแล้วครับ เอิร์ธมาสุพรรณบุรีวันนี้มามั่วๆเลยเจอกระจับก็อยากถ่ายกระจับพอถ่ายกระจับปึ้งตอนนี้แตกตื่นตรงนี้รู้ถึงผู้ใหญ่บ้านแล้วนะครับคุณถ่ายไปผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมครับสวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ
จ้า จ้า
แตกตื่น
กระจับแกงบวชหรือว่ากระจับต้มกะทินี่แหละใช้คือย่างเดียวกัน
กระจับแกงบวชกระจับ โอ้โห น่ากินเคอลงไปฟื้มก็กินได้เลยใช่ไหมกระจับมันสุกอยู่แล้วเนาะ
จ้า ใช่
แกงบวชกระจับครั้งแรกในชีวิตครับโอ้โหดู สุดยอด ลงท้องครับไป มันอร่อยอ่ะ มันอ่ะ นี่ อร่อย รสชาติ มันเหมือนแห้วมันตบมันแก้วกินแล้วมันก็นุ่มๆมัน เกิดมาก็กินครั้งแรกมัน อร่อยอ่ะมันกินแล้วมันชื่นใจ ขออนุญาตนะครับ อาเจมอร่อยเปล่าไม่รู้ อร่อยเปล่าไม่รู้ วันนี้ซีรีส์สุพรรณบุรีเฉพาะกิจสุดยอดจริงๆมาดูวิธีการทำแล้วก็มาได้กินอะไรอร่อยอย่างนี้กินแล้วมันเหมือนกินแห้วผสมมันแก้วมากินกับแกงบวชมันเข้าสักครั้งในชีวิตต้องลองกินแล้วมันไงกินแล้วมันสดชื่นแล้วคุณดูสิหมู่บ้านอะไรครับหมู่บ้านอะไรครับ หมู่บ้านบ้านอะไรนะ น่ารักจริงๆมาแล้วทั้งหมู่บ้านต่อโล 2,000
โอ้โห มากไปไหม
ไม่มากหรอก อุดหนุนนะครับเป็นต่อโลละ 2,000 นะครับ
เอาจ้าจ้าขอบคุณค่ะ
เพราะว่าการให้ที่ดีที่สุดคือการให้ความรู้ให้ปัญญาวันนี้ให้ความรู้เพียบเลยวันนี้อุดหนุนไป 2,000 แล้วก็อุดหนุนคุณเกตนะครับต้นพันธุ์นะครับวันนี้อุตส่าห์มาช่วยนะครับเข้ามาเลยครับเอา
จ้าจ้า
ไม่เอาเหรอถ้าไม่เอาให้น้าจิ๋มครับ
อ่าขอบจ้าจ้า
เขาไม่เอา ผมให้น้าจิ๋มเลยขอบคุณน้าจิ๋มนะครับครับตบมือครับโอ้ใจดีจังเลยคนนี้ทุกคนใจดีหมดเลย
จ้าจ้าค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเอิร์ธสดชื่นนะครับขอขอบคุณนางเอกซีรีส์ของผมครับน้าจิ๋มครับตบมือให้น้าจิ๋มหน่อย แล้วก็ขอบคุณคุณเก๋ที่พาเอิร์ธมาวันนี้เราเรียวๆสดๆจริงๆแต่ถ้าใครอยากอุดหนุนที่เป็นต้นพันธุ์ ให้อุดหนุนที่คุณอะไรครับ
ของใน Facebook ค่ะชื่อเก๋ๆค่ะ
ชื่อคุณอะไร Facebook ชื่อเก๋ๆสุพรรณบุรีอบอุ่นเหลือเกินอบอุ่นอบอุ่นแบบความบังเอิญจริงๆที่ได้เจอทุกคนนะครับเดี๋ยวทุกคนหมู่บ้านอะไรนะ หมู่บ้านบ้านห้วยเขาจะพูดว่าสดชื่นพร้อมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนสดชื่นขอบคุณครับตบมือทุกคนครับ มาขอถ่ายรูปผมใช่ไหมไหนๆมาขอถ่ายรูปก็อยากให้ขายดีเลย อันนี้คือมาอะไรมารับซื้อตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะของน้า
เป็นน้าเป็นย่า
ของน้าแล้วเราคือ
ใช่
ช่วยขาย
ขายที่อำเภอศรีประจันแล้วก็มีสามชุกมีบางปะมา
ขายกี่โมง
ในเมืองแล้วก็ส่งด้วย
ขายกี่โมง
ช่วง10 โมงถึงบ่ายโมง
ขายเป็นพันต้นกระจับค่ะขายในเฟซของเก๋ๆนะจ๊ะ
ขายในเฟซ อ๋ออันนี้คือขายในเฟซ
ใช
ก็ไปอุดหนุนได้
่ ค่ะไปอุดหนุนได้
ก็คือมาจากตรงนี้นี่แหละเนอะ
ใช่ก็
โอเค
ช่วยน้าขายเหมือนกัน
ก็คือคนนี้เอาต้นไปขายคนนี้เอากระจับไปขาย